ใช้เวลามากไหมที่ทำใจให้ลืมกัน ใช้เวลากี่วันที่ลืมฉันไม่เหลือเลย คนมีแต่น้ำตา มองมาไม่เห็นเลย คนที่เธอเอื้อนเอ่ยก่อนจากลา ยามดีดีไม่เห็นมีคำอย่างนี้เลยไม่เคยให้เสียใจ แต่วันนี้สิ่งบังตา มันคือปัญหาใดใหญ่เป็นฉันที่จากลา เก็บไว้ได้ไหมเก็บฉันไว้ในใจเธออย่าได้เพ้อลืมไป แม่ รักมากแต่ไม่อยากอยู่นอกหัวใจ เก็บไว้ ได้ไหม
เฮ้ยเป็นไงรอนานเปล่า
ไม่นานเนี่ยเพิ่งถึงเมื่อกี้เอง
อ๋อแล้วสั่งอะไรกินบ้างยังอะ
นี่ไงสั่งน้ำมาแล้ว
เออพูดถึงอะก็ไวเหมือนกันเนาะแป๊บเดียวก็จะเรียนจบไปแล้วอะ
จริงอิงโคตรคิดถึงตอนเป็นเด็กเลยอะพี่อ้อย
อ่ะพูดถึงแล้วเรียนน้ำหวานเบี้ยวนัดเราก็ไม่มาซะงั้นอะ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยตลอดน้ำหวานนะชอบแกล้งหนูตอนเด็ก
เออเรียนน้ำหวานนี่ก็แก่นแก้วเนาะ
ๆจริง
พูดถึงแล้ว ก็มาเลย
ไอ้นี่อะนะมันไม่มีมารยาท
จริง
โดนน้ำหวานอาละวาดใส่ด้วย
ยังกวนเหมือนเดิมเลยอะ สมแล้ว
ในบ้านเนี่ยเฮี้ยนกันหมด
โอเคลูกจะสั่งอะไรก็สั่งเลยเนี่ยนะตรงไปเลยโอเคอ่ะสั่งเลยจะกินแล้วก็ตามสบายแล้ว
ได้ครับ ครับ ครับผม
โอเค
ไวมากเลยเนาะแล้วก็จะเรียนจบกันแล้วอะพี่กะจะไปสอบสังคมด้วย
เหลืออีกปีอ่ะไม่งั้นก็ไปกับพี่อ้อยแล้ว
โหความสุขของเราจะหายไปแล้วนะถ้าเราห่างกันอ่ะ
ไม่อยากพูดถึงเลยมันจะร้องไห้
ไม่ต้องเศร้านะ เออก่อนเรียนจบนี่เรามีเดินแฟชั่นการกุศลด้วยนี่
จริงเหรอ
อืม
น่าไปอ่ะ ไปกัน
ตื่นเต้นเนาะ
โอ๊ยเกะกะมานั่งอะไรแถวนี้คนก็จะนั่ง นี่มีที่นั่งเยอะแยะทำไมไม่ไปนั่งอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆรอนานไหมคะ
ไหมคะ
สวัสดีจ้าก็ไม่นานนะหนูไปไหนมาจ๊ะ
เพิ่งเรียนเสร็จเลยรีบแวะมาเลยค่ะ
อ๋อดีเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเนาะใช่ค่ะ
พี่อ้อย พวกนางอะคิดร้ายจะตายคิดหาเรื่องพวกเราตลอด
ก็ไม่งั้นก็ไม่ต้องไปยุ่
ว่าใครนางหน้าปลวก
นั่นสิ
ก็สตอ
พวกเธอ ถอยห่างอาร์ตแฟนฉันเลยนะ
เชิญเอาไปเลยค่ะ ไม่อยากได้อยู่ละ ไม่ใช่สเปคฉัน
ดี หัดเจียมตัวซะบ้าง
ดี
แต่รวยนะ แต่ไร้สมองไร้รสนิยม
อุ้ย ไม่ยอมนะรวยนะยอมรับนะแต่ไร้สมองไม่ยอม
มีปัญหาอะไรปะ
อุ้ยใจเย็นใจเย็น
มีปัญหาอะไรล่ะ
ใจเย็น
ตั้งใจ
เราฝ่ายสวยเราต้องใจเย็นๆนะคะลูกนั่งลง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 
ตั้งใจ ใช่ ใช่
ใจเย็นใจเย็น
สวยต้องใช้สมองนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ๆจัดการให้นะน้อง
เฮ้ย กลุ่มหญิงซ่าประจำมหาลัยชอบมีในน้ำหวานก่อเรื่องตามเคย
เฮ้ยเรื่องของผู้หญิงนี่น่าปวดหัวจริงๆเลย ทะเลาะกันเป็นเด็กไปได้
ยิ่งไอ้น้ำหวานนะ ขี้เหร่ก็ขี้เหร่เกเรก็เกเรพูดจากวนโอยไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย
คู่กัดตลอดชาติไม่โตกันสักทีเลย
จะกี่ชาติกี่ชาติก็ขาดยายน้ำหวานต้มเค็มไม่ได้หรอกอ้น
จะจบกันแล้วโตๆกันหน่อย
สาธุ พ่อพระเพิงเชิญนิมนต์ครับ
มาเจอกัน
เจอกันบ๊ายบาย
อุ้ยขอโทษครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
มาผมช่วยเก็บ
อ้าวคุณ
เอ้า
ไม่เป็นไรอ่ะฉันเก็บเองได้
หวังดีประสงค์ร้ายขอบใจสักคำก็ไม่มี
คนรวยอย่างคุณอ่ะก็ดีแต่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นอ่ะนะ
ผมยังไม่ได้ว่าคุณสักคำเลยนะ
ฉันจำที่พวกคุณสองคนพี่น้องดูถูกพวกเราได้นะ ฉันไม่โกรธไม่เกลียดแต่จำทุกรายละเอียดเลย
ให้ผมไปเลี้ยงข้าวคุณ แล้วกันนะ
ไม่
วางฟอร์มนั้นเราอะ
ก็บอกว่าไม่ไปไง
เย็นแล้วกลับบ้านดีกว่า
อุ้ย
ใครนะซุ่มซ่ามแต่ไม่สวยอีก
ดีกว่าคนไม่หล่อแต่หลงตัวเองเกเรกุ้ย
ปากดียังนะ ยายน้ำหวานต้มเค็มนึกว่าสวยเหรอ
ในม้าแก้วดูถูกคนไม่อยู่ในสายตาฉันหรอก
อาร์ตหายไปไหนมา หาอยู่ตั้งนาน นี่แกไปยุ่งอะไรกับแฟนฉันเนี่ย
ฉันเปล่านะเขาเข้ามาเอง
นี่
พิมพ์ยา
ไปก่อนนะคะอย่าลืมที่อะไรกันไว้นะไปลาก่อน
พิมพ์ยา
อะไรล่ะ
แหมไอตัวแสบ
อ้าวปิ่มเธอไปอยู่ไหนมาเดี๋ยวฉันตามหาเธอทั่วมหาลัยเลยว่าจะชวนเธอไปเดินเล่นซะหน่อยแล้วเป็นอะไรอ่ะดูหงุดหงิดโมโห
ก็ยายน้ำหวานไงมันจะแย่งแฟนของฉัน
ทำไมมันทำอย่างนั้นน่ะแล้วมันไปไหนละให้ฉันจัดการให้ไหม
นั่นไงเดินไปนู่นแล้วไง
ไปจัดการมัน
ไปดิ รออะไรล่ะ
ยายน้ำหวาน แกจะไปไหนของแก มีสิ อะไรล่ะมันหาอะไรกับแฟนของฉันนี่อะไร ฉันอะไร ว่ากันสิ
โยโยโยทำอะไรกันนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะแก
และอย่าลืมมาเอาทั้งต้นทั้งดอกด้วยนะจ๊ะ
คอยดูเถอะฉันจะมาเอาแกคืน
หืม
อย่าทะเลาะเลยนะพอแล้ว พอแล้วปิมพอแล้ว
น้ำหวานปล่อยดิ
ปิม
แล้วจับทำไมล่ะ
พอแล้ว
นี่น้ำหวาน
อ้นมาแล้วเหรอ
อืม
อ้นคือ อ้อยมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกอ้นน่ะ
มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรออ้อย
คือ
ร้องไห้ทำไมอะอ้อย
อ้น คืออ้อยท้องอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
อ้อยท้องอ้น
จริงเหรออ้อย
จริงอ้น
ความรักของเราจะมีอุปสรรคไหมนะอ้อย
ถึงมันจะมีอ่ะแต่เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะอ้น
เราย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดกันดีไหม ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง
คืออ้อยขอเวลา คิดตัดสินใจก่อนได้ไหมอ่ะ
เออคืออ้อย เรามีเรื่องจะบอกอะ
อะไรอ่ะอ้น
เรามีแหวนอะ เราแต่งงานกันนะ
อะไรอ่ะอ้น
เราแต่งงานกันนะอ้อย
อ้นอย่า มาล้ออ้อยเล่นดิ
เราพูดจริงนะ แต่งงานกันนะ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริง